สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่แกงอีกแล้ว วันนี้จะพามาดู ว่า การเจริญเติบโตของมันไปถึงไหนแล้วนะคะ ค่ะ ขึ้นข้างให้แล้วค่ะนี่ สลับฟันปลาค่ะ ขึ้นข้างให้แล้วเนาะวันนี้ ค่ะ ก็ยังรก รกเหมือนเดิม ก็มีต้นที่มันไม่เติบโตนะคะ กำลังแตกแขนง ก็ต้นก็ใหญ่ไม่เท่ากัน ขออนุญาตพูดโคราชนะจ้า เพราะมันคล่องๆ จักนิด ใส่ปุ๋ยให้วันเว้นวันจ้า ช่วงนี้ 15 15 15 ของยาล่าเด้อจ้า เนี่ยจ้ะ ก็เริ่มขึ้นข้างแล้วเนาะ ลมมันแรงอ่ะจ้า มันกดทำให้การเจริญเติบโตของต้นบวบงูเราชะงักคือกันจ้ะ เนี่ย ตัวร้ายมาอีกแล้ว เนี่ย ต้นไหนยังไม่สมบูรณ์ก็จะแบบเนี้ยจ้ะ ต้นไหนสมบูรณ์ก็จะขึ้นข้างไปก่อนแล้ว ก็เริ่มมองเห็นใบดึงแล้ว แต่ละร่องเริ่มมองเห็นแล้ว ความรกก็เหมือนเดิม รกคันเด้อ ต้นไหนสมบูรณ์ก็ไปก่อนเพื่อนเลยแหละ ขึ้นข้างก่อน หน่วยมัน ดอกตัวเมีย วันนี้ก็ดอกตัวผู้ แมลงยังไม่ค่อยมีมาเลย กำลังออกดอก ไอ้หมูแซมนี่ยังไม่ทันเขาเลย ยังไม่ใหญ่ ที่ทันเขาไม่ดูนี่ หมูต้นใหญ่ก็ขึ้นข้างหมดแล้วจ้า เนี่ยจ้ะ เนี่ย กินอีกแหละ ตับเต่า จัดการมันโลดพี่น้อง ดู กินดอก ตัวเมีย มันก็จะให้ลูก เขาก็ว่าให้ลูกติดเป็นข้อเป็นข้อนะจ๊ะ มีทุกข้อ แต่ไม่รู้ว่ามันจะผสมติดอีกรอบหนึ่งไหม นี่อันออกทีแรก ออกทีแรกก็ร่วงแล้วนี่ คือยังไม่มีดอกตัวผู้ยังไม่บานนะจ๊ะ เนี่ย คอยดูรุ่นข้อต่อไปนี่ ดอกตัวผู้มันบานแล้วมันจะติดไหม ไม่รู้จะติดไหม อากาศก็ร้อน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้า